ชุดเคลื่อนที่ผมก็ให้เตรียมพร้อมทุกสน ครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรได้ไปตรวจสอบ พวกพวกไปฉีกบัตรอะไรพวกนี้ครับนะครับแต่ก็ถามแล้วส่วนใหญ่ก็คนอายุมาก ไม่เข้าใจว่ามันต้องไม่ต้องฉีกครับ
มีดำเนินคดีไหมคะท่าน
ก็ต้องดำเนินคดี
ทุกทุกรายเลยไหมคะหรือว่าต้องดูที่เจตนาคะ
ทุกรายฮะ ทุกทุกทุกรายฮะทุกรายครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเข้าข่ายพรบประชามติหรือว่าเป็นอาญาอะไร
ใช่ครับ เข้าข่ายประชามติด้วยฮะอาญาด้วยครับ
ที่จะมี เอ่อกลุ่มที่จะมาออกมา ป่วนอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้กำชับ
ออกมาก็จับครับ นะฮะ สั่งรถห้องขังให้เตรียมไว้แล้วครับ ถ้าออกมาป่วนก็ดำเนินการตามกฎหมายครับ
แล้วตอนนี้พื้นที่ในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ระเบิดต่อเนื่องจนถึงเช้านี่รายงานเป็นไงบ้างคะท่าน
ก็ เขาว่าก็น่าจะเกี่ยวกับพวกเนี่ยฮะพวกประชามติเนี่ยครับ
ตกลงเป็นเกี่ยวข้องกับป่วนประชามติเหรอคะ
ครับ
ไม่ใช่เหตุการณ์รายวันที่เกิดป่วนปกติเหรอคะ
น่าจะเป็นเรื่องของประชามติ
อย่างนี้พอจะระบุไปถึงกลุ่มได้เลยไหมคะว่าเป็นกลุ่มไหน
ก็ออกหมายจับไปแล้วบางส่วนไงฮะ
ที่เป็นโยงกับเหตุระเบิดชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
อันไหนฮะ
ของที่ระเบิดต่อเนื่องในสามจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานนะคะท่านนอกเหนือจากที่พ่นสีนะคะ
ก็ก็เท่าเท่าที่เท่าที่สยตก็รายงานก็พวกเดียวกันนะแล้วพวกพ่นสี ครับ
หลังจากภาพรวมมีเหตุประปรายแล้วเนี่ยค่ะในช่วงบ่ายหลังจากนี้ค่ะเราจะเน้นย้ำให้ตรวจสอบหรือว่าให้เข้มงวดเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อันนี้ในพอในเขตสถานที่ลงคะแนนก็เป็นเรื่องของกกตนะ ทางตำรวจเราก็ดูแลความสงบครับ ทางตลก็ออกตรวจนะฮะดูชุดเคลื่อนที่เร็ว นะฮะชุดสืบสวน ครับ
ชุดเอ่อจุดในจังหวัดที่เราเฝ้าระวังอยู่อย่างภาคเหนือเนี่ยค่ะที่ที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่ามีการเฝ้าระวังเนี่ยสำหรับวันนี้สถานการณ์เป็นยังไงอะคะ
ก็ท่าน ผู้ช่วยสุชาติธีรสวัสดิ์ขึ้นไปดูแลนะก็รายงานเรียบร้อยดี ครับ
ไม่มีกลุ่มออกมาป่วนอะไรใช่ไหมคะตอนนี้รายงาน
ก็กลุ่มป่วนน่าจะถูกจับไปเกือบหมดแล้วครับ ถ้ามีมาอีกก็จับอีกครับ นะฮะ บ้านเมืองต้องเรียบร้อยครับ ครับ
แล้ววันนี้สำหรับรายงาน อันนี้ออกแนวนิดนึงที่บอกว่ามีการเตือนเรื่องเล่นเกมในพื้นที่อะค่ะ ท่านรับรายงานบ้างยังคะวันนี้
ไม่มีฮะยังไม่มีครับ
เตือนหน่อยไหมคะ
ก็
เผื่อบางทีมีคนที่บางทีมา
ก็ข่าวก็ออกไปเตือนแล้วนะฮะทางกกตเขาออกไปเตือนแล้วฮะคุณจะไปเล่นก็ไปเล่นที่อื่นอย่ามาเล่นแถวนี้
อือฮึ
นะฮะมาเล่นแถวนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายก็ดำเนินคดีครับ บังคับใช้กฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ในเรื่องของประเทศชาตินะฮะครับ